ผมนายก้อยชัยชาญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านวังหินหาอาชีพเสริมให้กับผู้ ติดยาเสพติด ผู้กลุ่มเสี่ยงและก็ชาวบ้าน นะครับ และให้อยู่ ได้ห่างไกลจากยาเสพติดครับ
ปัญญาสิงห์นาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยน้ำหอมค่ะ ความคิดเห็นความรู้สึกที่ทางตำรวจเข้ามาก็รู้สึกว่าดีค่ะชาวบ้านวังหินรู้จัก รักใคร่ปรองดองกันและด้านยาเสพติดก็รู้สึกว่าจะลดน้อยถอยลง เด็กเล็กก็รู้จักระมัดระวัง ไม่มีความขัดแย้งกัน
นายทวีหอมหวน เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านว่าเป็นคุณประโยชน์ต่อหมู่บ้าน วังหินเป็นอย่างต้องการโครงการ ดีๆอย่างนี้เข้ามากิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำให้หมู่บ้านของเรานั้น ได้มีการร่วมมือร่วมใจปรองดองตั้งแต่ โครงการนี้เข้ามานะครับ ก็ทำให้หมู่บ้านของเรานั้นได้มีกิจกรรม ร่วมกันแต่ก่อนนั้นก็หลายๆอย่างนะครับที่ยังทำไม่ค่อยสำเร็จ แต่ในระยะนี้นะครับก็ 70-80% ไปแล้วตั้งแต่โครงการนี้เข้ามา อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหละครับโครงการที่ดีๆอย่างนี้เข้ามาให้กับถ้าโครงการนี้ไม่เข้ามาผมว่า บ้านวังหินของเรานั้น ยังจะไม่รู้ว่าไปยังไงมายังไงนะครับว่า จะมีความเข้าใจไหมว่า ในสิ่งลูกหลานของเราระยะนี้มันเป็นอย่างไรถ้าโครงการนี้ไม่เข้ามาผมว่ายังคงจะมืดมนอีกเยอะ ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ผมนายสงครามขันกาไร่ โครงการที่ได้ทำไปนี้ครับมีส่วนทำให้ยาเสพติด ในชุมชนลดลงไปครับลดไปพอสมควรหรือขั้นดีเลยนะครับผิดกับเมื่อก่อนที่เกี่ยวกับยาเสพติดพวกอะไรเนี่ยจะ มีปริมาณในการเสพในการค้าอะไรในชุมชนที่มีมาก แต่โครงการนี้เข้ามาได้พัฒนาได้ แนะนำได้ปรับปรุงได้ส่งเสริม และ ทำพัฒนาชุมชน ชี้แนะในการปฏิบัติ ให้ลดละเลิกเป็นอย่างดีครับรู้สึกว่าพอใจ
เป็นตำรวจก็ใช้แค่เพียงตรวจจะปราบปรามอาชญากรรมบนพื้นแผ่นดินไทย
ในโครงการนี้เป็นอย่าง
ในยามที่เกิดโรคร้ายหรือมีทุกข์ภัยเหล่าตำรวจไทยก็พร้อมใจไปช่วยกัน วันนี้โควิด -19 รุนแรงและยิ่งใหญ่เสี่ยงอันตรายเพียงไหนก็ไม่หวั่น เพื่อประชาชนให้ปลอดภัยเราตั้งใจและยึดมั่นเพื่อผ่านพ้นวันนี้ไปสู่เส้นชัย ต้องสู้โควิดให้หมดสิ้นจากแผ่นดินของเราตื่นมายามเช้ามีวันที่สดใส วันที่เรากอดคอกันแล้วจับมือกันไปจะหนักเพียงไหนก็ไม่มีวันทิ้งกัน นี่คือหัวใจที่แรงกล้าด้วยศรัทธาหมื่นพันปัญหาเราสามัคคีและแบ่งปัน ให้บริการด้วยหัวใจเราเปรียบวินัยเรายึดมั่นเป็นหลักประกันความยุติธรรมเพื่อพี่น้องไทย ต้องสู้โควิดให้หมดสิ้นจากแผ่นดินของเราตื่นมายามเช้ามีวันที่สดใส วันที่เรากอดคอกันแล้วจับมือกันไปจะหนักเพียงไหนก็ไม่มีวันทิ้งกัน นี่คือหัวใจที่แรงกล้าด้วยศรัทธาหมื่นพันปัญหาเราสามัคคีและแบ่งปัน ให้บริการด้วยหัวใจเราเปรียบวินัยเรายึดมั่นเป็นหลักประกันความยุติธรรมเพื่อพี่น้องไทย ต้องสู้โควิดให้หมดสิ้นจากแผ่นดินของเราตื่นมายามเช้ามีวันที่สดใส วันที่เรากอดคอกันแล้วจับมือกันไปจะหนักเพียงไหนก็ไม่มีวันทิ้งกัน วันที่เรากอดคอกันแล้วจับมือกันไปจะหนักเพียงไหนก็ไม่มีวันทิ้งกัน เพราะเราคือตำรวจ ของประชาชน